ลาไปไหนมาไหนเนี่ยแบบชอบสั่งแต่แตงโมเนี่ย
ไม่เอา
บีช
<laughs>
จับเด็กๆมาร้องเลย
คืนแรกเรายังไม่ข้ามเกาะช้างแต่เราจะไปนัวกันในเมือง เราจะไปนัวกันในเมืองตราดก่อน เพราะว่าเราเอาจริงๆเรายังไม่เคยไปเที่ยวในเมืองตราดเลยวันนี้ก็เป็นเรื่องที่ตื่นเต้น
ก๋วยเตี๋ยวบ้านบึงซอย12สาขา1รุ่น1ไม่มีรุ่นพี่ เท่าไหร่ครับ เขาหัวเราะอะไรกันอ่ะ รอเหรอ ไม่รอเหรอ อันนี้เงินที่เราเก็บมาทั้งปีนะครับ510 บาท โหปกติ500ไม่เคยใช้เลย ครับ แต่เมื่อกี้โดน
กระเป๋านี้นี่ถ้าเกิดหายคือจบทริป
สหายจบที่
เธอ
รถสวย
สวยจังเลยอ่ะ
ๆบ้านบึง คอย ง่วงจอดเติม เมื่อกี้เปิดประตูรถมา สิ่งแรกที่เจอเลย
เจออะไร
ซี่โครงหมูต้มมะระ เตรียมมา
ตาม
ป้าเตรียมมาป้าเตรียมมา
มาจากร้านข้าวมันไก่เมื่อเช้า
ใช่ ป้าว่าจะลงไปกินร้านก๋วยเตี๋ยวแต่จะลืม พรุ่งนี้เรายังคงเจอ
ไม่เราบอกว่าเราจะกินตอนเย็นเดี๋ยวมีข้าวเราจะกิน
พรุ่งนี้เรายังเจอ
พรุ่งนี้เราต้องเจอ ถึงไหนแล้วชิว
ตอนนี้อยู่ที่ Mac Outlet ที่สาขา PTT Station มากันได้เลย ชุมแสง
ได้ว่ะเออ
ได้
เฮ้ยแล้วพี่เดี๋ยวทำไมพอพี่เห็นกล้อง พี่ต้องชูสองนิ้ว
พี่เก๊กหล่อเลยพี่เก๊กหล่อ
เออพี่เห็นกล้องเลยพี่ก็ชูสองนิ้ว
คือพี่เห็นกล้องพี่เก๊กหล่อเลยอะ
อ้าว ไปกันเลย ห้องน้ำชายปวดเยี่ยวมากแล้ว
ไปด้วย เซเว่นอีเลฟเว่น
ลงกินอะไรครับ
จอดปั๊มเราก็แวะกินแบบ แนวของหวาน บัวลอยเผือกบัวลอยเผือกโคตรลุงไอ้เชี่ยจอดปั๊มแวะกินบัวลอยเผือก ดั้งเดิมหวานเจี๊ยบ
ทรงลุง
เอาอะไรอ่ะเมื่อกี้ยังว่าอยู่เลยว่าลุงอยู่เลย
ขอชิมหน่อยพี่ คนละเพื่องเลย
กินไม่เก็บทรงเลย
อร่อยเยอะครับ
ยังไง
ดี
คนฟังนะต่อให้เราใช้ครีมซองอะเราต้องเลือกครีมซองที่แพงที่สุด เพราะนี่คือความติดแกรม นี่แหละ two in one
2 in 1 อันนี้เน้นคุ้มดีกว่า
ทุกคน ไปต่อ
กันไกลซอยไม่มีครับ
อ้าวสวัสดีครับนะ
คุณมาเชิด
สวัสดีครับนะ
เนี่ยขับรถสูงเนี่ยมันได้เปรียบเขาตรงเนี้ย พอเราเห็นใช่ไหมหน้าปุ๊บเราโยกขวาฟ้าบโล่งปุ๊บ เราโยกพอเห็นปุ๊บเราโยกเลยไง
เธอยากอยู่ในฟ้า
ขวาซ้ายขวา
ขวาซ้ายขวา
เธอยากอยู่ในฟ้า
ซ้ายขวาซ้าย
เธออยากโดนเซ็ตหยอก
หันหลังมา
สุดหล่อจังเหลียวถ้าคุณไม่เสียวถ้าพี่หล่อ
เกาะช้างเฟอร์รารี่
เฟอร์รี่
โอเค
เกาะช้างเฟอร์รี่
เราจะได้เที่ยวไหนเนาะโอ้โห
เรามาถึงรอบสุดท้ายพอดีนะ
รับเงินสดไม่รับสแกนนะ
แล้วผมไม่มีไง
ว้าข้างหน้านี่
แล้วผมไม่มีไงเงินสดอ่ะ ฮะ เนี่ยผมมีอ่ะผมมี
อ้าวผมมี เตรียมตัวจุดจำหน่ายตั๋วเรือเราขึ้นเอารถขึ้นเรือเลยเหรอ
ขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้ครับ
ขึ้นรถลงเรือไปเหนือลงใต้นะ
จะไปเกาะเต่าโผล่เกาะช้างซะงั้น
เต่ามันเล็กไป
ชื่อทริปนี้ ชื่อทริปนี้จะไปเกาะเต่าแต่มาโผล่เกาะช้างเฉย
สวัสดีครับ
สี่
มา3 คนกับ1คนแก่1คน 440
แล้ว500ไปครับ
440
นี้นะครับ
รวมลดแล้วใช่ไหมนี่
รวมรถแล้วครับ
เราเขาลดแล้วกี่เปอร์เซ็นต์
คือไม่ได้รวมรถแล้วอันนี้รวมถึงรวมรถอันนี้ครับ ขอบคุณนะครับอันนี้รวมรถแล้วเนาะขอบคุณครับ
รวมรถแล้ว
อ๋อครับลดไป180เอ้ยลด120
ลด120เหลือเท่าไหร่
เอ้า กูงงหมดแล้วเนี่ยแล้วตรงไหนวะเนี่ย เอ้ยแล้วเราได้ตั๋วอันนี้เหรอ อ๋อขอโทษ
อ๋อ ห้ามถ่ายครับ
ขออนุญาตครับขอโทษครับ อ้าวถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวลงไปเข้าห้องน้ำหน่อยช่วงรอขึ้นเรือ อ้าว อันนี้ ต้นมะนาวยังอยู่เลยครับ นี่ครับอันนี้เราไม่อดใจแน่นอนนะครับอันนี้มากับเรา
12 ชั่วโมงละ
เกินแล้วครับนี่มาจากอัมพวาแล้วป่ะเนี่ยอ๋อ
ไม่นี่เมื่อเช้า
เดี๋ยว พ่อเก็บไว้ในห้องครัวนะ เก็บไว้ห้องครัว
อุ่นตลอดเว
เป็นตลอดเว
เดี๋ยวซื้อข้าวเซเว่นหนึ่งกล่อง
คราวนี้เรากำลังรอเรือ ข้ามไปเกาะช้างครับ อยู่ที่ท่าเรือเฟอร์รี่แล้ว
รอเลยนะไม่ใช่รอลิงอ่ะ
รอเรือไม่รอลิงแต่ลิงจักจักก็รักจริงๆอ่ะ
ลุง ลุงลุง ลุง สายลุง แม่เอ้ยถ่ายทับว่า สวนเลยอะ เอ้ยวันนี้มีอะไรกินบ้างนะเปิดประตู โอ้ ยังอยู่ครับ ต้มมาแล้ววันนี้ กินข้าวกันนะทุกคน ผมตรงไหนดีครับ เอาผลหมากรากไม้มาเอา
ตอนนี้เราถ้าเกิดขึ้นเรือเนี่ยเราก็ต้องมีการไหว้เรือนิดนึงนะ
เขาเรียกแม่ยานาง
เขาเรียกแม่นะ
เตรียมผลหมากรากไม้มาหรือเปล่า
ไหนครับ
เอาเชิญเลย
ถ่ายรูปทำเผลอมองเธอตั้งใจนี่
หวานเจี๊ยบ
ข้ามเรือแล้วครับ
แนะนำนอนแถวคลองพร้าวและไปบาร์ที่โลนลี่บีชนะคะ
โอเคคลองพร้าวต้องเลี้ยวขวาครับ
เฮ้ย เฮ้ย อันนี้อยู่ที่ไหน
เดี๋ยวเราจะ
เอลเฟน
ไก่แบ้
ไก่แบ้ไก่แบ้
ไก่แบ้ไก่แบ้ I don't know the restaurant name.
แต่ที่รู้อะ
หยอ
You see behind of you.
It's the gym.
ดูซิลิซิลิ
Tomorrow we're gonna hit the gym.
ไงอ่ะฉันให้เธอ หัวใจ
งำง
เอาไปเลย
อันนี้น้องชิ request คืออะไรคะอันนี้คืออะไรคะ
ไก่ผัดเป็นมะม่วง
ไก่ผัดเม็ดมะม่วง
โอ้โหเรียบ
เขาเดี๋ยวเขาจะแถมแตงโมให้พวกเราใช่ไหม
ไม่รู้แต่ดูเหมือนน่าจะใช่
แน่นอน เพราะเห็นมีทุกโต๊ะอ่ะ เก็บเงินด้วยครับอิ่มแล้วครับ แตงโมมาแน่เราบอกอิ่มแล้ว ไปดูไปดู แตงโมเขาลืมหยิบแตงโมมาเปล่า เขาลืมหยิบแตงโมมาเปล่าวะ
ไม่ลืมหรอก
นี่ดูดูดู
เอ้า
เอ้า
เห็นป่ะ ได้จริงเหรอ
ค่ะ3 ปีค่ะ
น่ารักมากเลยอ่ะ แล้วยอดเท่าไหร่ครับ
นี่ครับ
กระเป๋าตังค์พ่อ กระเป๋าตังค์
เป๋าตังค์ก็อยู่กับพ่อ
ที่วางไว้อะ
อยู่กับพ่อ
ไม่ได้อยู่ก็วางไว้ตัวนี้
บอกตั้งไหนอ่ะ
ไม่โยโย
นี่ หวานเจี๊ยบ เท่าไหร่ครับ
1,185 บาท
1,100เหรอ เท่าไหร่อ่ะ
1,185 บาท
เอาไป2,000เลย คือ เวลาไปไหนมาไหนเนี่ยแบบชอบสั่งแต่แตงโมเนี่ย อันนี้ คือเป็นผลไม้ที่แย่มากมึงคิดอะไรไม่ได้เลยของมึงสั่งแตงโมเหี้ย อายมากเวลาพ่อพามาเที่ยวอย่างเงี้ย แล้ว ทำไมไม่สั่งลูกพีชที่แอปเปิลอะไร pineapple เหี้ย watermelon เหี้ย อายมากเวลามาเที่ยวพาทีหลังจะไม่พามานะถ้าจะมา เที่ยวแล้วกินแต่แตงโมอย่างเงี้ย
แล้วหวานมาก แตงโมนี่หวานมาก
พอ
อร่อย
เจ็บ
ตอนนี้เราก็กำลังกลับไปที่ที่พัก วันแรกก็ ประมาณนี้ครับทุกคน เขาบอกห้ามพูดคำว่าทุกคนไง โอเค
อะไรวะ Nature Beach Resort เหรอ ไม่รู้ว่าหน้าตาเป็นไงอ่ะ คือ
คือไม่รู้คือมั่วมา
เราก็มั่วมาเพราะว่าเรา
ส่งใครไปคุย
โอเค
อ่า
ผิดฟัง ว่าไม่ใช่แล้วอ๋อ
เปิดเป็นไหมนะพี่
มันเป็นให้ โอเค ไปนี้ คีย์การ์ดพี่ โอเค
แจม
ประมาณนี้ทุกคนห้องน้ำ เท้าใส่เข้าไป น้ำจะเป็น feel แบบ
ปาร์ตี้
กาแล็กซี่
โคตรปาร์ตี้ โคตรปาร์ตี้
เดี๋ยวเราไปดูห้องคนแก่กันทุกคน ยังไงลุง
ไปเอามาละ
มาละใคร
มาละต้มตุ๋นนะตุ๋นในจีไง
มาละกันเถอะ
เป็นไงห้อง
มาดู ถูก ราคา800อย่างนี้โอเคมากแล้วครับ
ว่ามันมีที่เสียอยู่ตรงนี้
800คนละ400เหรอ
400
คนแล้วแบบว่าเรานอนอะ
นี่
ตอนนี้
เราไปใช้พื้นที่ดีกว่าห้องนอนเรา สปอนยังไม่เข้าอย่าเพิ่งถ่ายไม่มีสปอนอย่าเพิ่งถ่ายเลย
เราไม่บอกชื่อนะที่เนี่ย
ไม่บอกชื่อหรอกแต่บอกเลยว่า800แล้วก็เลยไก่แบ้ไปหน่อย
อันนี้กวางอะไร
กวางเหลียวหลังมั้งแม่
เหลียวหลังจริงดูดิ
มีกีตาร์
กีตาร์เราเตรียมมาเอง
เราไปเอาของมาเข้าบ้านกันก่อน
เอาของครับ
อันนี้มันไม่ใช่กีตาร์นะเป็นกระเป๋าเสื้อผ้าพ่อกับแม่ เวลาถือเข้ารีสอร์ทไม่ดูเท่ดีดนตรี เปิดมาก็เปลี่ยนเสื้อผ้า
ไปพวกเรา
พร้อมแล้ว
ทิวแต่งตัวดี
พ่อ It's a bitch
ๆดี ได้นี่ Beach It's a beach โอเคไหมป่ะ เชฟขอน้ำแข็งก้อนนึงลูก
รออยู่รออยู่ ก็ช่างมันมาไรช่างมันมาไร
ได้แล้ว
จะได้รู้
ใจจนหมดใจ
โยโย่
Here we go yo Here we go yo
แต่อายาเอาเสื้อในของฉันไป
อย่าใส่มากเดี๋ยวตกเดี๋ยวตกอย่าใส่มาก ดูจะตัดปฏิภาณดู ตัดมาดิ ว่าร้องไห้ ทำไมถึงทำกับฉันได้ ทริปเกาะช้าง วันนี้ขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการครับ คุณคริสครับ สินค้า อันนี้ครับ บ้าน Drunky House ที่สนับสนุนทริปการเดินทางของเราในวันนี้นะครับ ตัวดาฟรังครับ ตัวนี้รับรองครับ วันนี้ติดตามได้ในช่องทางของเรานะครับ ซื้อ1แถม1ครับ ขอผลิตภัณฑ์ครับ ตัวนี้ครับ ครบชุด ครบเซตจบที่นี่ครับ ขอบคุณมากครับ
นี่ชื่อเซตอะไรนะคะ
Happy Meal
โอเค
Happy Meal ครับ วันนี้เพียงแค่คุณซื้อตัวนี้ คุณจะได้ตัวนี้ นึกออกไหมฮะ
ครับ
คุณจะได้ รับรอง ขอบคุณมากครับ อุ๊บไม่ถือแดกกูเรียบร้อย
ว่าแล้ว
เนี่ย
ไม่มีทางเอาได้อะ
แม่ด่าแน่
เนี่ย ไอ้เชี่ยเนี่ย หมายังเมิน ชีวิตกูแม่งช่วงนี้แม่ง